สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ เปลี่ยนโปรแกรมนะคะ ตอนแรกว่าจะไปดู ที่เขาฉลองหน้าร้อนนะคะก็เลยแวะมา เขาเรียกป่าสงวนนะคะ ทางนี้ที่เคยทำงานด้วยนะคะเมื่อปีกายนี้เจ็ดเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีนกมี อะไรบ้าง แต่ไปไกลนะคะต้องรีบไปรีบกลับนะคะ ก็เลยไม่อยากไลฟ์นะคะเพราะว่า ถ้าไลฟ์สดแล้วจะ ก็จะเอามาลง เอ่อนี่ไม่ได้ก็เดี๋ยว จอดรถไว้นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันด้วยกันนะคะเดี๋ยวขากลับจะไลฟ์ ขากลับจะไลฟ์สด เสียง เมื่อปีกายนี้ก็มาทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้แม้แต่จักรยานจริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้เข้านะคะ นี่นะคะที่มาทำเพื่อกัน ก็มาทาสีนะคะ เราก็ตามมาเก็บ <laughs> ต้องรีบไปรีบกลับนะคะ คนเดียวด้วยไกลนะคะ เราก็วิ่ง ยุงเยอะนะคะเนี่ย อืมไปดีหรือเปล่า <laughs> จะไปดีหรือเปล่าเอ่ยไกลนะคะ ไกลนะคะ เปี่ยวด้วยค่ะเดินเข้ามาทีไร เสียวๆนะคะ เดินเข้ามาทีไรเป็นเสียวๆถ้าจักรยานก็ค่อยชั่วหน่อยนะคะ ถ้าจักรยาน <laughs> นี่นะคะ จักรยานก็จะค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ขาก็สั่นๆนะคะเพราะว่า หน้าร้อนแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำไม โทรศัพท์ โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เงียบสงัดเลยนะคะ ตอนทำงานนะ มีเพื่อนเยอะไงคะ บางทีก็เจ็ดแปดคนบางทีก็ ก็เลยได้มานะคะ โอ้ย เดินไปไกลอีกตั้งเกือบ เกือบสองกิโลนะคะเกือบสองกิโลเมตรนะคะ ไม่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าค่ะ กล้าๆกลัวๆนะคะ <laughs> กลัวอย่างนี้แล้วไม่รู้จะไปหรือเปล่านะคะเพราะว่า รู้สึกไม่ค่อยดีค่ะ ยุงเยอะด้วยค่ะ อุ้ยเดี๋ยววันไหนได้จักรยานมา หรือว่ามีเพื่อน <laughs> จักรยานจักรยานเขาก็ไม่ให้เข้านะคะจริงๆแล้ว มันไกลนะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ เป็นอย่างนี้ไปจนถึงสองกิโลเลยนะคะกิโลกว่านะคะ ต้นไม้นะคะ นู่นรังนกค่ะรังนก เขาบอกว่าเอ่อที่ทำงานเขาก็ทำรังนกด้วยนะคะ ทำรังนกแล้วก็ไปติดไว้ตามป่าค่ะ ไม่กล้าค่ะไม่กล้าไปนะคะเพราะว่า สัตว์ป่าเยอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะขออภัยค่ะ <laughs> ใจไหม <laughs> ก็ยังสะออนนะคะใครที่เขาเข้าไปเก็บ เก็บผลไม้ในป่าคนเดียวนะคะโอ้เขาใจกล้ามากค่ะ ส่วนตัวคงไม่กล้า ส่วนตัวไม่กล้านะคะใครอยากเก็บได้ก็เก็บไปเลยค่ะ เพราะว่าเห็นถ้าเห็น ขนาดไปกับเพื่อนนะคะยังวิ่งออกเลยนะคะเห็นขี้มาแล้วก็วิ่งออกเลยค่ะ อืม อุ้ยยุงเยอะค่ะยุงเยอะมากเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยุงยุงยุง